สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาดูอุปกรณ์แก้วที่ทุกคนต้องมีนะคะ นี่ที่นี่เห็นในนี้ก็จะมีอยู่สามอย่างนะคะ เป็นถุงแก้วยางรองแล้วก็หลอดแปรงนะหลอดสแตนเลสนะเดี๋ยววิธีใช้งานใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ใครที่มีแก้วน้ำเก็บความเย็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สี่สิบ ออนซ์ สามสิบ ออนซ์นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ ชิ้นแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือเป็นยางรองนะตัวนี้ ยางรองตัวนี้ใส่ก้นแก้วได้ตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ ออนซ์ สามสิบ ออนซ์ แล้วก็ สี่สิบ ออนซ์เลยนะคะนี่ มันสามารถยืดได้นะ แต่ถ้าใคร ใหญ่เกินกว่าไอประมาณ เจ็ด เซนนะคะ ก็คือจะใส่ไม่ได้นะนี่วิธี ใส่ก็ใส่แบบนี้เลยทุกคน ตัวนี้ก็จะคือกันรอย แล้วก็กัน ลื่น เออ ก้นแก้วไม่ให้ลื่นนะคะ แบบนี้เดี๋ยวดู มันจะ ลื่นได้ยากกว่านะทุกคน แล้วก็จะกันรอยได้ด้วยนี่ เป็นสีดำสีเดียวนะ ราคาหลักสิบบาทเลยไปดูได้ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นถุงแก้วนะคะ นี่ถุงใส่แก้วผ้าดีมากทุกคน ใส่ได้ตั้งแต่ขนาด ยี่สิบ ออนซ์ สามสิบ ออนซ์ แล้วก็ สี่สิบ ออนซ์เลยนะคะ นี่ตัวนี้ที่จะใส่ให้ดูจะเป็นขนาด สามสิบ ออนซ์ค่ะ แก้วเรา นี่เห็นไหม เราใส่ตัวยางรองเข้าไปด้วยนะทุกคน ก็ยังสามารถใส่ได้นะ เพราะว่าผ้าตัวเนี้ยมันยืดได้นี่ พอใส่ออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้เลย สามารถหิ้วแก้วไปไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่ของแก้วจะเป็นประมาณนี้เลย แล้วตัวต่อไปทุกคน ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้จะเป็นหลอดสแตนเลสที่มาแพ็คคู่กับตัวแปรงล้างหลอดนะคะนี่ มันจะเป็นสแตนเลสที่งอได้แบบนี้นะทุกคน เป็นหลอดแบบนี้เลย สามารถใส่กับ สามสิบ ออนซ์ได้ ตั้งแต่ ยี่สิบ ออนซ์ สามสิบ ออนซ์ สี่สิบ ออนซ์ ใส่กับตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีนี่แปรงนะคะ ทำความสะอาดหลอดมาให้ในตัวเลยนะทุกคน ราคาถูกมากไปตามกันได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ กดได้ที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างได้เลยนะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย หากมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ